ปล่อยผมออกมาหน่อย ฮัลโหลปล่อยผมออกมาหน่อยครับ ออกัสสองสีพูนซับ น้องพอดผมชื่อน้องพอดครับ
ไปผ่าน
ไหนเอาผ่านเข้าไปเล่นไป
ผ่านเข้าไปเล่นกับพี่เขา
ผ่านเข้าไปเล่นไป ไปเล่นกับออกัสไปเล่นกับพี่ออกัส ไปเร็วโอ้ยอย่ามาฉี่กับมามีนะ อะไร ไหนมาเล่นกับมามีหน่อย มาเล่นกับมามีหน่อย มาเล่นกับมามีหน่อยยังไง
อยู่ไหนอะ อยู่ไหน
ไหนล่ะพาดมานี่
บอกให้เข้าไปเล่นข้างในไปไหนละ
พาดไม่ต้องไปจับจิ้งจกนะ
ไปไหนละ
ไปนู่นละ ไปจับจิ้งจก
มานี่ เขาอยู่นี่กันหมด มานี่เร็ว
ดูแล้ว อยู่บ้านสบายสบายอยู่กับเด็กๆนี่แหละ กักตัวนะลูกนะไม่ได้ออกไปไหน
ไปไหนไปไหน พอจะไปไหน
ห้ามทะเลาะกันนะ
รู้นี่ว่าอยู่ข้างบนมันมาไม่ถึงใช่ไหม
เอาเบียร์นะ ห้ามทะเลาะกันนะ
อ้าวเข้ากรงเฉย
เข้าแล้วเหรอ
พอเอาหัวเข้าไปหัวเข้าไปในกรง ดูดิว่าเข้าได้ไหม เข้าได้ไหมเราลองดูก่อน เข้าไปสิโถ่เอ้ย อยากเข้ากรงไม่อยากเล่นแล้ว โอ้ย อะไรติดปาก หืม
สามารถส่ง EQ ตามกำหนดไหมคะรบกวนแจ้งด้วยนะคะ
ไปไปไป จำไปจำไป ขึ้นไปดิ ก็ขึ้นไปสิอยากขึ้นก็ขึ้นไป เก๋อย่าขวางมันดิ ขึ้นไม่ได้ หืม หืม ว่าไงอ่ะ เต็มจอเลย ใหญ่กว่ารถเด็กเล่น ใส่รีโมทหน่อยก็บังคับได้นะก็ไปตาม
ไปขึ้นไปเลยขึ้นไป
รีโมท
ขึ้นรถ
ขึ้นรถไหม
เหมือนรถเลย
ขึ้นรถไหม ขึ้นรถไหมเนี่ยขึ้นรถไหมไปไหม ไปปะ ไปไหน อุ้ย มีตลับเมตรไหม เอามาวัดดิ อยากรู้สูงเท่าไหร่ ถ้าพอได้ยินประโยคเด็ดคำนี้พอจะทำคำสั่งที กำลังจะพูดเลยมึงไปก่อน ไปไหนอ่ะ เออ วิวมันดีจริงๆนะ ฮะ ไปแล้วไปแล้วที่นงที่นอนเละหมด โดนสักที เอากระดูกออกมาทำไม นะเอาออกมาแล้วก็ไม่กินเอาออกมาทำไม ทำไมไม่กิน โอ้ยเหยียบกับดัก นั่งวางกับดักไว้ เฮ้ยพอดใครมาใครมาไปดูลูกใครมาใครมาไปดู ไปดู ใครมาไปดูไป เออมีไหม ไหนใครมาทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่นี่เร็วเร็ว มาเร็วทางนี้ทางนี้พอดโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ เร็ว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 มาเร็วมาเร็ว ไปไป มันไม่มา โอ้ย โอ้ยมันกระโดดจู่โจม โอ้ยโดนหลอกมันโอ้ยโอ้ยมันงับ